วันนี้เรามาฝากท้องกับ
นี่ร้านชื่อ tepemok นะครับ
ค่ะ
อ่าเป็น chain fastfood
ที่
ของท้องถิ่นของรัสเซีย
ที่ขึ้นชื่อนะคะ ที่นี่คือราคาไม่แพงอะค่ะ
ก็ที่นี่เขาจะนำเสนออาหารท้องถิ่นที่ชาวรัสเซียเขากินกันทุกวันปรากฏว่าเมนูเป็นภาษารัสเซียหมดเลย
ค่ะ ค่ะใช่
แต่ว่าโชคดีที่
น้องพนักงานที่เคาน์เตอร์อะค่ะ
พนักงานที่เคาน์เตอร์เขาแนะนำให้
ใช่ เขาก็อันนี้คือเขาแนะนำมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าไส้อะเป็นคนเลือกที่นี่เขาเรียก เรดคาเวียร์ นะคะ ก็คือไข่ปลาแซลมอนแหละเนาะ ส่วนอันนี้ก็ซุป
เป็นซุป
แต่จริงๆอยากลองซุปใส เพราะเห็นเขาว่าซุปซุปที่เนี่ยซุปใสอร่อยวิแต่แซลมอนดูน่ากินมาก
เป็น อ่าเป็นซุปแซลมอนใช่
อ่ะชิมชิมเขาบอกว่าอร่อยเขาทำมือเยี่ยม อร่อยเหรอ
อร่อยเป็นรสชาติจะคล้ายๆครีมซุป
อืม
แต่เป็นครีมซุปแซลมอนแต่ว่าเนื้อจะเบากว่าครีมซุป
ชิมขนมหวานหน่อย ให้ชิมอย่างละนิด
แล้วก็รัสเซียเนี่ยเขาชอบกินบีทรูทครับในสีม่วงเนี่ยคิดว่าน่าจะมาจากบีทรูท
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลองชิมดูค่ะ เดี๋ยวรู้ อันนี้เขาก็แนะนำ
ข้างในนี้มี มีแซลมอนด้วยแล้วก็มีบีทรูท
โอ้ที่นี่แบบนิยมกินแซลมอนเยอะเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ เมนูนี้เป็นสลัด
อันนี้ก็เป็นสลัดเห็นไหมครับนี่ก็ใส่บีทรูทเหมือนกัน
สลัดแซลมอน ใช่บีทรูท
แล้วก็แซลมอน
แล้วก็แซลมอน แล้วก็ไข่ต้ม ส่วนน้ำนี้คืออะไรเยอะแยะคะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำอัดลมที่แบบเขาแนะนำมานะแต่ว่ารสชาติจริงๆมันจะเหมือนน้ำมะขาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อัดลม
ค่ะ ช่วยชิมเมนูนี้หน่อยค่ะ เขาบอกว่าให้กินกับไอ้ครีมชีสเขาแน่เลย
โยเกิร์ตครับ
อ๋อเหรอ โยเกิร์ต
อ่าก็คือโรตีแป้ง คล้ายๆบ้านเราแต่แป้งจะเหนียวกว่า
อืม เห็นกินกันทุกโต๊ะเลยอะหมดนี้ราคาแค่หกร้อยนิดๆนะคะ รวมน้ำแร่เรียบร้อย ก็ถูกกว่าคอสตามื้อแรกที่สนามบินนะคะ มื้อแรกที่สนามบินนี้มีแรปกับกาแฟแก้วหนึ่งเนาะ
กาแฟแก้วหนึ่ง
สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ
อืม
คือก็เลยแนะนำว่าถ้ามารัสเซียค่ะ แล้วหิวยังไม่ได้ออกจากสนามบินแนะนำเลยนะคะ ร้านนี้เลยค่ะเอ่อตรงทางออกอ่ะ ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ อย่าเลี้ยวขวาให้เลี้ยวซ้ายจะเจอร้านนี้นะคะ ในสนามบินมีค่ะ